สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี ห้า เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวสุดท้ายในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ครับ โปแลนด์กับเอสโตเนีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปโปแลนด์กับเอสโตเนีย ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบเพลย์ออฟ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า โปแลนด์ต่อสองลูก ถือว่าเป็นราคาที่แพงมากนะ เพราะโดยธรรมชาติโปแลนด์เป็นทีมที่ไม่ได้ยิงใครทะลุดุดัน แต่บอกเลยเกมนี้น่าจะสนุกครับ เพราะโปแลนด์เช็ค สิบเอ็ด รายชื่อแล้ว โอ้โห นี่คือขุมกำลังชุดเป้งๆของพวกเขาเลย นำทัพมาด้วยโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เหมือนเดิม ในขณะที่เอสโตเนีย ก็ยังคงเน้นใช้ผู้เล่นที่ค้าแข้งภายในประเทศเป็นหลักเหมือนเดิม ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวไปไล่เรียงดูกัน ทั้งผลงานทั้งการลงทุน การเจอเจอกันมีไหม และที่สำคัญคือตัวพูลตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายเลือกอยู่ทางใด นะ เราไปดูพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวบอลโอเคจะไล่เรียงกันไปนะ เริ่มต้นเลยครับ โปแลนด์กับเอสโตเนียเป็นทีมในสาย A เป็นทีมในสาย A นะ ในสาย A ก็มีโปแลนด์เอสโตเนียคู่หนึ่ง แล้วก็เวลฟินแลนด์คู่หนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ สำหรับสายนี้คู่ชนะระหว่างเวลกับฟินแลนด์จะได้เป็นเจ้าบ้านในนัดชิงแชมป์สาย A นะ เพราะนั้นวันนี้ไม่ว่าโปแลนด์หรือเอสโตเนียจะผ่านเข้าไปจะต้องไปเยือนในเกมที่สองนัดชิง แต่คงไม่ได้เป็นเป็นสาระสำคัญครับ เพราะว่ามันก็อยู่ที่เกมนี้ก่อนเลยว่าจะต้องผ่านด่านให้ได้ก่อนทั้งโปแลนด์ทั้งเอสโตเนียนะ เพราะนั้นนี่คือในสาย A นะครับนะโปแลนด์เอสโตเนียมีเวลกับฟินแลนด์ก็ถือว่าเป็นสายแข็งอยู่นะ ผลงานของโปแลนด์ในช่วงห้าเกมหลังสุด ต้องบอกว่าอะไรดีอะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนาะ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง คือมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับชื่อชั้นทีมที่โปแลนด์มี แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่จนรับไม่ได้ แต่ก็ตามสภาพแล้วครับ เพราะเหตุนี้หรือเปล่าถึงต้องมา เพย์ออฟ นะใช่ไหม ถ้าดีกว่านี้ก็ไม่ต้องมา เพย์ออฟ แล้วล่ะ การลงทุนกำไรไปเกมครึ่งขาดทุนสองเกมครึ่งหักลบกบหนี้และยืนแดนลบ ยืนแดนลบนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เพราะหลายๆเกมนั้นต่อใส่คู่แข่งแต่ว่ายิงไม่ขาดชนะไม่ขาด นะอย่างการเสมอเช็ค อย่างการเสมอมอลโดวานี่เจ็บตัวทั้งคู่ ไอที่ชนะได้ก็ชนะมูกอบไฟโล นะก็คือจับอยู่นะ บุกไปเยือนเนี่ยชนะมูกอบไฟโลแค่สองศูนย์เองอะเกือบไม่ได้กินราคา แล้วก็มาได้อีกทีนึงก็ตรงเกมอุ่นเครื่อง เพราะนั้นอย่างที่บอกครับว่าฟินเอ่อโปแลนด์ กับราคาต่อสองลูกโคตรแพง เพราะโปแลนด์ไม่ใช่ทีมที่ยิงใครแบบเยอะแยะ เป็นทีมสาย เน้นผลมากกว่า นะตีหัวเข้าบ้านในสามอารมณ์ประมาณนั้นเลย นะไม่ได้ดุดันร้อนแรงในเกมรุกอะ แต่ก็อย่างว่าครับเอสโตเนีย แย่ยิ่งกว่า ห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอหนึ่งแพ้สี่ เรียกว่ายุ่ยเลยอะนะครับใช้คำว่ายุ่ยเลยดีกว่า เกมเดียวที่เสมอนั่นต้องบอกว่า พวกเขาถือว่าโชคดีมากนะเกมเดียวที่เอสโตเนียเสมอ เพราะว่าเป็นการเสมอกับโคตรทีมของโลกนี้เลยคือเสมอกับประเทศไทยนี่แหละ หนึ่งหนึ่ง นะครับ นะเย้าเย้าเย้าเฉยๆการลงทุนกำไรไปเกมหนึ่งขาดทุนที่เหลือขาดทุนหมดแน่นอนว่า ยับเยิน นะครับ ก็แต่ก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันก็เทียบกันไม่ได้หรอกนะครับสิ่งที่เอสโตเนียเจอมา ก็อาจจะ ไม่เหมือนกับที่โปแลนด์เจอมานะโปแลนด์ก็ไม่ได้ทำได้ดีในมาตรฐานของตัวเอง เอสโตเนียก็ แย่เกินไปเมื่อเทียบกับมาตรฐานของตัวเองประมาณนั้น การเจอเจอกัน ห้าครั้งหลังจะเห็นว่าอุ่นเครื่องล้วนๆเลยที่เจอกันมาเนี่ย โปแลนด์ชนะไปได้สี่ครั้งเอสโตเนียชนะหนึ่งครั้งนะ เห็นไหมขนาดบอลมันดูเหนือกว่ามันยังมีเกมที่เอสโตเนียชนะโปแลนด์ได้เลยอ่ะ นี่แหละครับบอลทีมชาติบอลทัวร์นาเมนต์บอลที่แบบ ชับพัดชับผูเกมลีกหยุดอ่ะบอลทีมชาติมาเตะ อะไรๆก็มักจะเกิดขึ้นได้ไม่แน่ไม่นอนนักถ้าไม่ถ้าไม่แข็งแกร่งจริงนะ ส่วนใหญ่มันจะไม่แน่ไม่นอนนัก และนี่คือข้อมูลพื้นฐานครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่มาแบกหานะผมย้ำคำนี้เลย ไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับ มา สาระสำคัญ ยกความน่า น่าน่าสนใจมากขึ้นก็คือตัวพูตัวแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพู ไม่มีความลังเลใจใดๆครับเรื่องอยู่กับโปแลนด์ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องโปแลนด์เจ้าบ้านมั่นใจยังไงก็มามั่นใจยังไงก็ชนะ นะช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ตัวเลขนั้นห่างกันแบบคนละเรื่องคนละราว นะสามช่อง ต่างกันชัดเจนมากๆคือภูได้มั่นใจเลยว่าโปแลนด์ชนะแน่ๆบอลโอเคก็มั่นใจอย่างนั้นว่าโปแลนด์มาแน่ๆแต่แฮนดิแคปสองลูกนี่สิ ถึงกระนั้นในแฮนดิแคปสองลูกเจ้าทั้งห้ารายก็ยังคงเชื่อใจโปแลนด์ สี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นมาเลยในช่องทีมเยือนบอลรองเอสโตเนีย เพราะนั้นเหมือนกับว่าพูเนี่ยมั่นใจว่าโปแลนด์ชนะแฮนดิแคปก็มั่นใจว่าสองลูกมาได้ บอลโอเคก็ยังมองนะว่า เกมเนี้ยดูจากสภาพทีมที่โปแลนด์จัดมามันสมบูรณ์มาก ดูจาก คู่แข่งที่มันไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนัก และก็เป็นเกมที่ลงเล่นในบ้านโปแลนด์ด้วย มันดูอะไรอะไรมันก็เข้าทางโปแลนด์หมดราคาสองลูกเนี่ย โดยส่วนตัวนะโปแลนด์เนี่ย บอลโอเคมองว่ามันควรจะมีเป็นพื้นป่ะ มีระยะห่างสองประตูเนี่ยเป็นพื้นเลยนะเกมคู่เนี้ย คือควรจะชนะสองศูนย์ สามหนึ่ง ประมาณนี้เลยส่วน จะมีสกอร์ที่สามเพื่อให้ตั้งต่อกินหรือเปล่าอันนั้นน่าลุ้น แต่อย่างน้อยไม่ควรเจ็บตัวเอออย่างนี้ดีกว่านะชัดเจนนะ โดยโดยโดยที่บอลเคมองนะ จากภูจากแฮนดิแคปนี้ และก็ข้อมูลพื้นฐานข้างต้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่บอลโอเคบอกได้เลยว่า ค่อนข้างมั่นใจและเน้นกับการลงทุนกับโปแลนด์เป็นพิเศษ เมื่อเทียบจาก ห้าตัว เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ากรีก นะผมมั่นใจเป็นพิเศษจะเน้นหน่อย โปแลนด์ก็เหมือนกันจะเน้นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง จากห้าตัวกรีกบอลต่อทั้งคู่กรีกกับโปแลนด์เน้นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งสองสามจะไม่มั่นใจนะมั่นใจ แต่โปแลนด์กับกรีกจะเน้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะเพราะเชื่อ ว่าอย่างตัวโปแลนด์เนี่ยสองลูกควรจะมียืนพื้น ควรจะต้องมี ไปลุ้นเมษาว่าจะมีให้กินหรือเปล่าเท่านั้นไม่เชียร์ฟรีก็กินเต็มอย่างนี้ดีกว่า ชัดเจน อยู่โปแลนด์เป็นทีเด็ดตัวเล่นสุดสิบดาวเป็นตัวมั่นใจสุดเล่นสุดตัวที่ห้า ใน อี พี ห้า ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะครับอยู่ต่อโปแลนด์ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ